ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับตอนนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับอยู่ใน map ที่เขาให้ชุดฟรีใน Roblox ครับ เป็นชุดนาจานะครับ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมของ Roblox ที่เขาได้ไป collab กับ เออ มันเป็นการ์ตูนเรื่องนาจานะครับ ก็แบบเป็น obby นะครับ obby ด่านแรกเขาก็แบบ เจอแบบเป็นทางสายรุ้งของสวรรค์นะครับ บนสวรรค์ ตรงนี้นะครับ เขาอ่ะก็จะให้เราอ่ะนั่งม้า มันจะมีเหมือนเป็นไม้ลงไปนะครับ ไม้ที่ทำมาจากพู่กันนะครับ บนสวรรค์ พอนั่งไม้ไปปุ๊บเรานั่งไม้ปุ๊บไปทางนี้วืบ แล้วก็ไปทางนี้ไป แล้วก็หมุนแล้วก็หมุน แล้วก็ไปทางนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเขาก็เราก็จะไปตกตรงนี้ครับเขาก็จะมีให้เราเก็บหิมะนี่นะครับ เป็นหิมะเอาไว้ปาเล่นได้นะครับ item ก็อยู่ด้านล่างข้างล่างนะครับ ตรงกลางเลย แล้วเขาก็ให้เรา obby ตามใบบัวอะไรแบบนี้ไปนะครับ ไปเรื่อยกระโดดไปเรื่อยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุด checkpoint หรือเช็คอินนะครับ เมื่อกระโดดนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีลิฟต์นะครับ มันจะมีผมเรียกมันว่าลิฟต์ก็แล้วกันนะครับ มันคล้ายลิฟต์นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมี ให้ขึ้นไปนะก็นี่นะครับ ตัวนี้จะมีลิฟต์นะครับ แล้วก็ให้เราขึ้นไปนะครับ ก็ obby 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 นะครับ จนมาถึงตรงนี้นะครับ เขาให้เราก๊อปปี้ยาวยาวเหยียดไปเลยนะครับ นี่นะครับเขาก็แบบเหมือนเป็นลิฟต์ให้เรากระโดดด้วยนะครับ เราก็ต้องรอลิฟต์มานะครับ นี่ครับ รอลิฟต์มานะครับ จึ๊บพอลิฟต์มาแล้วครับ แล้วก็กระโดดไปเลยครับ แล้วก็มาเช็คอินนะครับ ตรงนี้เขาก็เป็นที่ เรานั่งใบบัวนะเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้เขาก็เป็นที่เราวางขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีให้รับหอก อาวุธทรงพลังของนาจานะครับ ต่อไปนะครับ เขาก็จะมีให้กระโดดลงไปขึ้นขึ้นไปบนก้อนเมฆนะครับ นี่กระโดดขึ้นไปบนก้อนเมฆแล้วก็กระโดดผ่านโขดหินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นวงล้อที่อยู่ตรงเท้าของนาจานะครับพอตกมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอันที่ผมใส่อยู่นะครับนี่ครับ ที่เป็นเส้นเส้นเหมือนผ้าสีแดงครับลอยอยู่รอบตัวของนาจา ความสามารถของมันก็คือกระโดดสูงขึ้นนะครับ เห็นไหมครับเขาก็ให้เรากระโดดไปเรื่อยนะครับตัวนี้ก็คือให้เราเดินมาตรงนี้ปุ๊บเขาก็ให้เรานั่งเรือนะครับผมจะนั่งเรือให้ดูนะครับ นะครับพอเรานั่งเรือแล้วครับเขาเขาก็ให้เรา ขับเรือไปข้างหน้าเรือนะครับ เพื่อที่จะไปรับสิ่งของอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสิ่งที่เรากำลังนั่งอยู่นี่แหละครับ พอเราขับเรือไปถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับนี่ครับเนี่ยนะครับพอเราลงมาจากตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมาแล้วเขาก็จะมีลูกศรชี้ไปทางนี้นะครับทางขวาแล้วก็หักขวาไปทางนี้เพื่อขึ้นไปข้างบนต้นไม้แล้วเราก็มารับเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับเขาให้เราขึ้นไปบนบันไดนะครับ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าหอคอยแบบ ที่จะสุ่มว่าที่ที่จะสุ่มดวงนะครับ ว่า ไอ้ก้อนเมฆเนี้ยมันจะมาหรือเปล่าบางที่ผมเล่นนะครับมันไม่มาผมก็เลยต้องเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ มันคือหอคอยมันคือหอหอคอยแห่งโชคชะตานะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นนาจาร่างผู้ใหญ่นะครับ เขาก็กระโดดกระโดดกระโดดผ่านพวกโขดหินก้อนเมฆที่ขึ้นไปหาแล้วก็จะมีก้อนเมฆบางอันด้วยนะครับที่หายได้ แล้วพอนะครับเราขึ้นมาถึงนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะให้เรากระโดดแล้วก็เขาก็จะมีวงล้อให้เราเลื่อนนะแล้วเขาบอกว่า ข้าม รางน้ำเล่นออบบี้เสร็จทั้งหมดไปที่เส้นชัยเพื่อปลดล็อกนาจานะครับ เขาจะมีสองทางให้เราเลือกนะครับระหว่างบินไปนะครับกับนั่งเจ้านี่ไปนะครับผมจะนั่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ไปเลยนะครับวู้ อันนี้แมปที่สวยมากเลยครับแต่ก็น่าแลกกับแลกกับ frame rate ที่เยอะมากเลยนะครับ อือหือตอนนี้คือแบบเครื่องเครื่องผมก็ยังรับได้อยู่นะครับนี่นี่นี่ผมกำลังขับเรือไปแล้วเย่เย่เย่ ตอนนี้คือของรางวัลที่เราจะได้นะครับ นี่คือนาจานะครับ ซึ่งมันก็ไปรับอีก map หนึ่งได้นะครับ ก็ตามที่เห็นในแชทเลย มันไปมันสามารถไปรับ ไปรับมาจาก map Blox Hunt ได้นะครับ Blox Hunt เป็น map ของกิจกรรม Roblox นะครับ นี่ครับแล้วเขาก็จะมีแบบให้บินนะครับเดี๋ยวสุดท้ายผมจะพาทัวร์รอบ map นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ สวัสดีครับด้วยครับผมบ๊ายบายครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นาจาตัวน้อยนะครับเขาสามารถลงมาจากตรงนี้ได้แล้วครับหนึ่งสองสามกดแล้วใช่ไหมไปเลย